สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนมาเจอกับพี่หมวยอีกแล้วนะคะ ตอนนี้มีกำลังใจในการทำคลิปมากนะคะเพราะน้องๆกด subscribe พี่ๆนะคะ ฝากกดติดตามให้พี่หน่อยเนาะแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ เราไปดูที่ตะลุยโจทย์ภาษาอังกฤษเข้าม .4 กันหมวดนี้เราจะทำ cloze text เป็นหลักนะคะ cloze text คือการเติมคำศัพท์ การเติมไวยากรณ์ให้ถูกต้องลงไปในบริบทนั้นๆ และบริบทนั้นจะยาวนิดหนึ่งเนาะจะเป็นบทความนะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเนาะว่าส่วนนี้ที่จะติวหลักๆแล้วด้วยนะคะ จะติวแค่ vocabulary เท่านั้น ถ้าจะเป็น cloze text ในเวอร์ชัน grammar จะอยู่ในอีกคลิปหนึ่งนะคะ เราจะไปดูที่ easy level กันก่อน ระดับง่ายๆกันก่อนนะคะ เจตนาของการทำคลิปนี้คือทำเพื่อการศึกษาให้สำหรับน้องๆที่ต้องการติวเข้าม.4 เท่านั้นนะคะ ไม่ได้หวังเรื่องอื่นเนาะไปดูที่บทความแรกของเรากัน ในส่วนที่ตะลุยโจทย์นะคะ เขาจะให้คำศัพท์คล้ายๆกันมา หรือไม่ก็ให้บริบทที่คล้ายๆกันมาแล้วไปเติมดูนะคะว่าเราจะเติมคำศัพท์คำไหนให้ความหมายมันถูกต้อง วิธีการดูก็จะดูที่ด้านหน้ากับด้านหลัง หรือความหมายองค์รวมทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมดอยู่ 4 ข้อด้วยกันเป็นบทความสั้นๆเนาะตามสไตล์เด็กขี้เกียจนะเด็กๆติวแค่นี้พอติวแบบน้อยๆพอนะคะไปดูข้อหนึ่งหนูจะเห็นว่าใน choice มี oven มี screen มี tub มี hive นะคะแต่ละตัวก็เป็นคำนามหมดเลยนะคะส่วนตัวที่2นี่จะเป็น adverb adverb ของหนูคือขึ้นชื่อว่า adverb อะเนาะก็ต้องขยาย verb นะคะตามชื่อของมันเลย เวลาขยาย verb เราก็ต้องไปดูก่อนว่ากริยาในประโยคนั้นนะคืออะไร เราใช้อะไรไปขยายมันถึงจะเหมาะสมกับในบริบทนั้น นี่คือ cloze text ในเวอร์ชัน vocabulary นะคะจะเน้นไปที่คำศัพท์เป็นหลักเนาะไปดูที่ประโยคแรกกัน the first motion pictures มันแปลว่าภาพเคลื่อนไหวนะคะเด็กๆ พี่ขอเปลี่ยนสีแป๊บนึงโอเค อันนี้ the first motion pictures คือภาพเคลื่อนไหว ครั้งแรกนะคะ were made in 1887 ถูกทำในปี 1887 To see these movies ในการที่เราจะดูหนังภาพยนตร์เหล่านี้ได้ people look through a hole in a box ผู้คนนะคะต่างก็ต้องไปส่องดูนะเด็กๆคำว่า through หนูมันแปลว่าผ่าน ผ่านในที่นี้เนี่ยเทคนิคการจำนะเด็กๆจำจากคำว่าเสื้อ see through เสื้อ see through คือเสื้ออะไร เสื้อที่มันแบบบางๆเห็นแนบเนื้อโป๊ๆอะไรเงี้ยนะ see through นะคะแปลว่าเสื้อที่ทะลุมองผ่านได้ง่าย through แปลว่าผ่าน look through คือไปส่องดูส่องดู in a hole oh sorry so look through a hole in a box ส่องเข้าไปดูในรูนั้น แล้วรูนั้นก็จะมีอยู่ใน in a box คืออยู่ในกล่องหนึ่งกล่องนะคะ Movies were later shown on a dot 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 หนังเนี่ยล่าหนังต่อมานะคะหรือภายหลังก็ได้เนาะได้แสดงให้เห็นอยู่บนจุดๆๆมันอยู่บนอะไรบ้าง ทีนี้เราไปดูที่keyword หลักที่เขาให้มากันคือคำว่า movies movies หนูแปลว่าภาพยนตร์ ภาพยนตร์มันจะอยู่บนอะไรได้บ้างนะคะ ไปดู first one oven oven หนูจดลงไปลูกแปลว่าเตาอบนะคะ ตัวที่สองคือ screen screen หนูแปลว่าหน้าจอ three tub tub นี่มันคืออ่างน้ำนะ แล้วก็ hive แปลว่ารังผึ้ง เด็กๆ พี่ขอโทษพี่ลืมบอกอ่ะ เด็กๆ สามารถดาวน์โหลดนะคะ เอกสารตรงด้านล่าง description นะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ทำไปด้วยแล้วก็ดูคลิปนี้ไปด้วยนะคะ กด pause ก่อนนะ กด pause คลิปพี่ก่อนแล้วก็ลงไปดาวน์โหลดด้านล่างได้นะ พี่ขอโทษพี่ลืมพูดตอนต้นคลิปนะคะ มีทั้งหมดอยู่ 4 คำด้วยกันนะอ่ะกลับมาดูนะคะ ข้อที่ 1 คือ show on a oven show on screen show tub show hive โอ้ยอันนี้จริงๆ ตัดด้วย grammar ได้อยู่นะ เพราะว่า a กับ an ใช้ไม่เหมือนกันเนาะ a เนี่ยเราจะใช้ก็ต่อเมื่อเสียงที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะนะคะ เสียงพยางค์แรกตัวไหนออกด้วยพยัญชนะเราจะใช้ a แต่ถ้าจะเป็น an เนี่ยเสียงต้องออกเสียงเออเออคือต้องมี a e i o u ในนั้น ถ้ามันมีออ่างในนั้นนะเด็กๆ ถึงจะใช้เป็นan ได้ แต่ข้อนี้เขาใบ้ a มาให้ เพราะฉะนั้น oven ไม่รอดนะ ถ้าจะใช้ oven จริงๆ ต้องเป็น an oven ไม่สามารถใช้ a oven ได้นะคะ ข้อ 1 ตัดทิ้งไปก่อนไม่เอา ตัวที่ 2 on screen on a screen มีสิทธิ์เป็นไปได้นะคะเด็กๆ เพราะว่าภาพยนตร์นะเนาะ ภาพยนตร์อยู่บนหน้าจอฉายบนจออะไรเงี้ยมันไม่ได้ผิดมากนะข้อ 2 เก็บไว้ก่อน ตัวที่ 3 คือ tub tub หนูมันแปลว่าอ่างใช่ไหมลูก movie มันจะไปอยู่บนอ่างได้ไงเด็กมันเป็นไปไม่ได้นะข้อ4 hive รังผึ้งรังผึ้งมั่วละข้อ4มั่วใหญ่ไปละ เอาข้อไหนดีกว่าลูก เอาข้อที่2นะคะกากบาทได้เลยคือ movies were later shown on a screen หนังก็ต้องไปฉายอยู่บนหน้าจอนะจ๊ะ ต่อไปไปดูตัวที่ 2 กันนะคะ เขาให้คำว่าอะไรมาเลย recordings recordings ของหนูคืออะไร recordings คือการบันทึก การถ่ายทำนะคะ feel แบบ filming หนูอะลูก ถ่ายทำภาพยนตร์ were used for sound ในการบันทึกเสียงนะข้อเนี้ยบันทึกเนี่ยจะใช้เพื่อในการอัดเสียงเท่านั้น Later ต่อมา sound was put on the movie หลังจากนั้นเสียงก็เอาไปใส่ในภาพยนตร์ เอาไปใส่ในภาพยนตร์แบบไหนดีเหมือนที่พี่บอกนะ ข้อ 2 เขาเล่นเรื่อง adverb adverb ก็ต้องมีหน้าที่ขยาย verb เป็นหลักนะคะ ไปสังเกตในข้อที่ 2 กัน ข้อที่ 2 มี was put put หนูเป็นกริยาหลัก แล้วหนูจะเอา adverb อะไรไปขยายคำว่า put ด้านหน้าเนาะ put มันแปลว่าเอาไปใส่ ใส่แบบไหนอะข้อหนึ่งใส่แบบ sadly โอ้ใส่แบบ sadly ใส่แบบเศร้าๆ ทรงอย่าง sad อะไรเงี้ยหรอ ไม่รู้นะ เด็กๆคนหนึ่งมั่วหรือเปล่า แปลกๆอยู่นะ แต่ว่าไม่ผิดหรอกอะเก็บไว้ก่อนเผื่อดูเผื่อดูเผื่อดู choice ยังเหลือเยอะอยู่ ตัวที่สองคือ happily อย่างมีความสุข เล่นคำศัพท์ตรงกันข้ามแล้วใช่ไหมลูก sadly คือเศร้า happily คืออย่างมีความสุข เอาเสียงไปใส่ในหนังเหรอ อย่างเศร้าอย่างมีความสุข พี่ก็ว่ายังแปลกอยู่ดีอะเด็กๆขอดูข้อ 3 ได้ไหม ข้อ 3 คือ directly directly หนูแปลว่า โดยตรงนะคะ เราจะมีคำว่าโดยตรงเนี่ยจำจากอะไรดีเนาะอุ้ยอันนี้ไงเด็กสมัยนี้เด็ก Gen Z แบบเรานะก็ต้องเล่น Instagram นะ Instagram มี DM เอออยากทักใครอยากจีบใครก็ต้องทัก DM ไปหาใช่ไหมลูก DM มันมาจากคำว่า direct message นะคะ DM มาจากคำว่า direct แล้วก็ message direct message หนูคือข้อความที่ส่งไปหาโดยตรงนะคะอยากหาใคร อยากคุยกับใครก็ส่งไปหาเขาตรงๆ เรียกว่า direct message DM ใน Instagram เพราะฉะนั้น directly ก็แปลว่าโดยตรง อันนี้ไม่แย่ข้อ 3 นะออกจะดูดีด้วยซ้ำนะคะ ขอดูข้อ 4 เพื่อทำการตัดสินใจข้อ 4 คือ angrily โมโหมาจากไหน โกรธเกรี้ยวมาจากไหนกันนะคะ ไม่โกรธหรอกลูก ใส่เสียงก็ใส่เสียงแบบตรงๆนี่แหละนะคะ ข้อ 3 ดีกว่าลูกไม่ควรบอก feeling ไม่ควรบอกโทน เพราะว่าเนื้อหาเป็นแบบกลางๆ เล่าประวัติการฉายภาพยนตร์นะคะ ตอบเป็นข้อ 3 ได้เลยนะคะ เด็กๆ ต่อไปเปิดไปหน้าที่ 2 กันลูกเราทำข้อสอบแป๊บๆนะสำหรับเด็กขี้เกียจหลบเวลาแบบดูแบบตอนกินข้าวก็ได้นะ ไม่ซีเรียสนะคะ ไปดูข้อ 3 กับข้อ 4 ขึ้นเรื่องใหม่แล้ว ข้อ 3ก็หนูวัดเรื่องอะไรนะคะดูเหมือนจะเป็น adjective ทั้งหมดเลยเนาะมี impressed broken lonely ready ตัวที่ 4 มี teased trapped ruined แล้วก็ inspired อันนี้เป็นกริยาเหมือนจะเป็น verb ช่องที่ 3 ไม่ก็ verb ช่อง 2 นะ แต่น่าจะเป็น verb ช่อง 3 มากกว่านะคะ หลังจากที่หนูเห็นข้อ 3 ข้อ 4 แล้วก็ไม่ได้วัดโครงสร้างเท่าไหร่ น่าจะวัดเรื่องคำศัพท์เท่านั้นนะคะ adjective ส่วนใหญ่แล้วนะคะมีหน้าที่ขยาย 2 อย่างด้วยกันนะลูก 1 คือขยายคำนาม 2 ของหนูคือขยายประธานหรือ subject มันจะขยาย 2 อย่างนี้เท่านั้น หนูก็ต้องไปสังเกตดูก่อนว่าจะเอา adjective ไปขยายประธานด้านหน้าไหมหรือจะไปขยายคำนามด้านหลังดีนะคะ ส่วนตัวที่ 4 คือ verb ช่อง 3 verb ช่อง 3 ส่วนใหญ่แล้วต้องดูที่ประธานเป็นหลักนะคะ แล้วก็ดูที่บริบทเนื้อหาเนาะว่าเกี่ยวข้องกับอะไรแล้วค่อยเลือกความหมายที่ใช่ที่ถูกต้องนะคะ ไปดูขึ้นต้นประโยคกันก็บอกว่า a teacher and a writer teacher เด็กๆ แปลว่าคุณครูนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่มาแตกศัพท์คุณครูให้ดีกว่า ไม่รู้มีที่จดไหมเด็กๆ พี่ขอซูมนะเด็กๆนะอ่ะไปดูคำแรกคุณหนูกันนะคะที่แปลว่าคุณครูคือ instructor instructor คุณครู professor แปลว่าศาสตราจารย์ ตัวที่สามคือ educator แปลว่านักวิชาการ มีอะไรอีกเนาะคุณครู คุณครู คุณครู teacher instructor professor educator คนสอนนะลูกเอา lecturer ไปแล้วกัน lecturer ประมาณนี้หรอกสี่ตัวนะคะหนึ่งสองสามสี่อันนี้แปลว่าคุณครูทั้งหมดเลย คุณครูหรืออาจารย์ประมาณนั้นนะลูกนะคะ and writer แล้วก็นักเขียนนะคะ write คุณรู้แปลว่าเขียนอยู่แล้วนะ เป็นกริยาไปผสมกับเออเออด้านหลัง writer แปลว่านักเขียนเหมือนกับ teach แปลว่าสอนไปผสมกับ er ด้านหลัง teacher กลายเป็นคุณครูกลายเป็นคนได้นะคะ นักเขียนภาษาอังกฤษยังมีอีกคำหนึ่งนะลูกคือ author ที่เขาชอบใช้กัน author ก็แปลว่านักเขียนได้ เป็นคำนามเหมือนกันเลย A teacher and writer ทั้งคุณครูทั้งนักเขียน name Kathleen Lee Bates climbed to the top of Pikes Peak เขาปีนเขาเลยเด็กๆโอ้ชีก็เก่งเกินเนาะขยันนะคะ climb หนูคือปีนเขา ปีนเขาไต่เขาไปยังไหนลูก The top ก็คือ peak แล้วลูกคือจุดยอดของภูเขานะคะ จุดยอดเขา Pike Peak นะคะ She was very dot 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 with the beautiful scene โอ้พี่ว่าไม่ได้ขยายคำนามนะคนนี้ ข้อที่ 3 หนูเนี่ยต้องไปดูที่ประธานเป็นหลักว่า she เนี่ย she เป็นอะไรว่างั้นเถอะ she เป็นอะไรด้วยกริด้วยคำนามด้านหลังนะลูกคือ beautiful scene beautiful scene คือฉากหรือวิวที่งดงาม หนูมีคำว่า view ที่งดงาม หนูต้องเป็นยังไงกับวิวที่งดงามเนี่ย She saw from the top of the mountain ที่เธอไปดูนะอยู่บนยอดเขา ไปดูข้อหนึ่งกัน ข้อหนึ่งมีคำว่า impress impress ไม่ได้แย่นะ พี่ว่าพอเก็บไว้ได้อยู่หรอก impress แปลว่าประทับใจ เราอาจจะประทับใจกับวิวก็ไม่มีผิดนะลูก น่าจะใช้ได้อยู่นะ ดูข้อสองคือ broken อุ้ย broken จริงๆมันมีหลายความหมายนะ มันแปลว่า อกหักใจสลายนะคะ หรือร้องไห้หนักมากเนาะ หรือจะเป็นแตก หรือจะเป็นหักนะคะ หรือจะเป็นเขาเรียกว่าพิการอะไรเงี้ยลูก มันได้หลายความหมายนะเอาสมมติเราตีไปคร่าวๆเนาะ เราแปลว่าพิการมันก็ยังไม่เข้าอยู่ดีนะ พิการด้วยวิวอะมันแปลกๆใช่ไหมหรือจะเป็นอกหักด้วยวิวอะก็ไม่ใช่นะต้องฟังเพลงหรือเปล่าถึงอกหักนะคะ ไม่มีอะไรเลยที่ใช้ได้คู่กับ broken อะจะเป็นแตกกับหักแล้วเป็นคนอะมันจะมาขาหักอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่หรอกวิวไม่ได้ทำให้คนขาหักนะแต่ปีนเขาอาจจะทำให้ขาหักได้นะเพราะฉะนั้นข้อ2ไม่น่าจะใช่หรอกตัดออกไปก่อนนะคะ ไปดูข้อ3กันคือ lonely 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 หนูมันแปลว่าโดดเดี่ยวแปลว่าเหงา โดดเดี่ยว เราจะมาเหงาเหงาเหรอลูกเหงาเหงาบนวิวที่สวยงามอะพี่ว่าเป็นไปไม่ได้หรอก ไหนดูข้อสี่หน่อยซิเผื่อใช้ได้ข้อสี่คือ ready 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 แปลว่าพร้อม พร้อมได้ไหมอ๋อพร้อมด้วยวิวที่สวยเหรอ ก็ไม่ได้อยู่ดีอะเด็ก กลับไปเอาข้อหนึ่งเถอะเนาะ ข้ออื่นมั่วมากเลยนะคะ เอาข้อหนึ่งไปเลย เป็น very impressed with beautiful scene เธอประทับใจด้วยฉากที่งดงามจริงๆนะคะอ่ะไปดูข้อสี่กัน ข้อสี่เขาบอกว่าอะไรไปดูเนื้อเรื่องด้านบนนะคะเด็กๆ She was dot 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 to write the words for a new song เธอเป็นยังไงกับการเขียนบทเพลงใหม่ๆหรอทำไมเธอจะคิดเพลงใหม่ๆ ในชื่อเพลงเธอว่าอะไร American Beautiful ไม่อยากฟังเลยแค่เห็นชื่อเพลงก็ไม่อยากฟัง <laughs> มันเหมือนเพลงพวกรักชาติอะไรอย่างงี้หรือเปล่า American and Beautiful อเมริกา แล้วก็ความงดงามของเราอย่างนี้เหรอ แปลกๆนะเด็กๆน้องแปลกๆนะคะ เอาไปดูหน่อยซิข้อสี่จะใช้ว่าอะไรดีเฮ้ยว่ามันขยายด้านหลังอาจจะยากเนาะหนูต้องไปโฟกัสที่คำว่า she she เหมือนเดิมเลยเธอเป็นยังไงนะคะ to write the words for a new song ในการเขียนเพลงใหม่อ่ะเธอเป็นยังไงข้อหนึ่ง She was teased. Teased หนูมันแปลว่ายุยงยุแหย่อะไรเงี้ยหยอกล้ออะไรเงี้ยโลมันจะมาแหย่อะไรมันจะมาล้ออะไรพี่ว่ามันไม่เป็นไปไม่ได้หรอกนะไม่บ้าจี้อะไรขนาดนั้นนะคะตัดข้อหนึ่งทิ้งไปก่อนข้อที่สองคือ trapped. Trapped แปลว่าติดกับนะคะติดกับแบบดักอะไรเงี้ยโลกับดักพี่พาเขียนปะกับดัก trap แบบนี้นะคะ อันนี้คือกับดัก อันนี้พี่ก็ว่ายากเหมือนกันนะข้อสองติดกับดักเหรอไม่ติดตอนไหนอ่ะเมื่อข้างหลังมันยังบอกว่าเขียนเพลงอยู่เลยนะคะ ข้อสองน่าจะมั่วนะ ไปดูข้อสามกันคือ ruin. Ruin หนูแปลว่าทำลายหรือทำให้เสียหาย เดี๋ยวพี่พาจดเซต ruin นิดนึงนะคะ ruin ที่แปลว่าทำให้เสียหายหรือทำลาย ruin เป็น verb ทำให้เสียหาย เรามีทั้งหมดอยู่ 3D ด้วยกัน 3D นะ D แรกของหนูคือ damage ทำให้เสียหายเหมือนกัน destroy ทำลายนะคะ แล้วก็ devastate พวกนี้แปลว่าทำลายหรือทำให้เสียหายหมดเลยนะคะ จดไม่ทัน pause เอานะเด็กๆเนาะอ่ะไปดูด้านล่างกันนะคะ มีคำว่า inspired. Inspired ได้รับแรงบันดาลใจอย่างเงี้ยเหรอ ได้รับแรงบันดาลใจก็ไม่แย่นะคะเด็กๆ เดี๋ยวทบทวนซิข้อหนึ่งเราตัดออกเนาะเราไม่เอาหยอกล้อ ข้อสองติดกับไม่ติดกับอะไรเพราะเขียนเพลงด้านหลังตัวที่สามทำลายเพลงอะเหรอทุบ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 ทิ้งเงี้ยเหรอไม่ได้หรอกมั้งลูกตอบเป็นข้อสี่ไปเลย Inspired to write the words for a new song เธอแต่งเพลงนะคะแบบมีแรงบันดาลใจอะขึ้นไปบนเขาแล้วโอ้ยวิวสวยเหลือเกิน ก็เลยแต่งเพลงออกมาเป็น American Beautiful เอออารมณ์ศิลปินสุดๆนะคะ แบบนี้จบไปแล้วหรือกับคำศัพท์ของเรานะคะ มีทั้งหมดอยู่ 4 ข้อด้วยกัน พี่อาจจะไปเร็วๆนิดนึงเนาะเพราะว่าเด็กบางคนเขาแบบไม่ได้เตรียมตัวนานอะไรเงี้ยเนาะขี้เกียจอะไรเงี้ยหรอกดูคลิปไม่ถึง 5 นาทีก็ทำข้อสอบไปนะคะ ลองดูนะลูกนะ ข้อสอบ cloze text ก็มีประมาณนี้ เนื้อหาอาจจะยาวกว่านี้ไม่มากก็น้อยนะลูกไม่เกิน 7 ข้ออยู่แล้ว ไม่เกิน 7 ข้อไม่เกิน 10 ข้อนะคะ ในข้อสอบเข้าม.4 นะคะ นี่เป็นคำศัพท์ตัวอย่างระดับง่ายๆนะคะ ระดับกลางมีไหมมีนะคะ เด็กๆก็ติดตามกดติดตามไว้ลูกเดี๋ยวพี่ก็จะโพสต์เป็นประจำนะคะ มาเรียนกับพี่ฟรีๆนะคะ ลองกดไลค์ลองกด subscribe ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่จะทำคลิปใหม่ๆให้เด็กๆนะ บางทีมันก็มาจากกำลังใจเนาะในการทำคลิปนะคะ ยังไงพี่ฝากไว้ด้วยเนาะขอบคุณที่รับฟังรับชมนะคะ พี่มีไลน์นะคะได้มาคุยเล่นกันก็ได้นะคะ มาสอบถามเรื่องอื่นก็ได้ @753tpeed นะคะ ส่วนเบอร์โทรพี่ก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเพจใน Facebook ด้วยนะคะ เข้ามาในเพจก็ทักพี่มาก็ได้ค่ะ หรือทักไลน์มาก็ได้ทักได้ทั้งคู่เลยนะคะ เด็กๆอยากจะปรึกษาเรื่องเรียน ปรึกษาเรื่องการบ้านนะคะ ปรึกษาเรื่องคอร์สเรียนพิเศษ หรือ ปรึกษาในการสอบอะไรเงี้ยลูกปรึกษาได้ทุกอย่างนะคะ ขอให้ทักมาก็พอเนาะแล้วก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะ Tutor English มวยนะคะ ในคลิปนี้แหละลูกกดไปข้างล่างอ่ะเอาคลิปเอา channel แม่เอา channel พ่อก็ได้เอา channel ตัวเองเอาที่น้องพี่ชายอะไรเงี้ยน้องสาวพี่สาวอะไรเงี้ยลูกมากดติดตามให้พี่หน่อยดูด้วยอันไหนดูด้วยอันไหนอะก็มากดให้พี่หน่อยนะคะถือว่าเป็นกำลังใจให้พี่นะคะ วันนี้พี่ไปแล้วนะคะ เด็กๆสามารถกดดาวน์โหลดไฟล์อยู่ด้านล่างได้นะคะ ตรง description ด้านล่างฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามพี่ด้วยนะคะ วันนี้พี่ไปแล้วครับ สวัสดีครับ